เองอะ
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมวย สวัสดีครับ
สวัสดีหลงสวัสดีครับ
ได้ยินไหมครับ
ว่าไงเหรอ ว่าไงเหรอคะพี่อาหลง
เออประเดี๋ยวผมไม่จบปูนมาไม่มีใครไล่เลยผมอยากโดนไล่อะได้ปะ
ทำไมลำคอคุณเป็นอย่างนั้นนะคะพี่อาหลง
เออเป็นยังไงอะครับ
มันเป็นแปลกๆอะ
มันมันไปยังไงอะมันไปยังไง
อ๋อก็มัน
ปกติ
ไม่ปกติ
ปกติ
ไม่ปกติ
อ่ะปกติยัง
ยังปกติเสียงหล่อปะนี้
ออกมาเจต้าได้ ดูไว้ซูเปอร์ ดูไว้ เรียบร้อย เอาหน่อยวะดูไว้เอาหน่อยวะ ไม่เท่าไรหรอกฝั่งนู้นน่ะไม่เท่าไร น้องกอบน้องกอบมันขับขับมันทะลุตึกมาได้น้อง อันนี้คือจะดูว่ารถมันอึดไม่อึดใช่ไหมเมื่อกี้ อืม อันนี้เราทดสอบรถอยู่ใช่ไหม มันอึดอยู่แล้วน้อง แต่ที่จะไม่อึดเนี่ยคนในรถดีดีกว่า ชอบชอบ นี่พี่นี่นี่นี่อย่ามันไหมเดี๋ยวพี่พี่นี่ขับขับขับให้ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ตำรวจทั้งสอนอไล่เลย ซ่อมก่อนเดี๋ยวพี่ซ่อมก่อนเดี๋ยวเพิ่งขึ้นนะ อยากมันปะเดี๋ยวพี่พายมัน รถมันถึงใช่ปะล่ะ
เอาไปทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวจะพา พาก๊อฟไปหนีตำรวจ อ่ะเฮ้ยนะ ยาฮู เดี๋ยวพี่เป็นคนขับรถให้น้องเอง ดูอย่างเดียวดูอย่างเดียว ยิ่งกว่า The Fast
อุ้ยขอโทษ นึกว่าจะวิ่งตรงขอโทษครับขอโทษครับ
เอ้ย frame rate ตกมากเลยเหลือสี่สิบเองอะ
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมวย สวัสดีครับ
ว่า
สวัสดีเฮียหลงสวัสดีครับ
ได้ยินไหมครับ
ว่าไงเหรอ ว่าไงเหรอคะพี่อาหลง
เออประเดี๋ยวผมไม่จบปูนมาไม่มีใครไล่เลยผมอยากโดนไล่อะได้ปะ
ทำไมลำคอคุณเป็นอย่างนั้นนะคะพี่อาหลง
เออเป็นยังไงอะครับ
มันเป็นแปลกๆอ่ะ เป็นเศร้าๆอ่ะ
เออมันมันไปยังไงอะมันไปยังไง
เอ้าก็มันแปลก
ปกติ
ไม่ปกติ
ปกติ
ไม่ปกติ
อ่ะปกติยัง
ยังอะปกติเสียงหล่อกว่านี้
อ๋อปกติยังครับสุดสุดสวย อ๋อ
โอ้โหคนละอย่างเลยอะ
สวัสดีครับ
โหย นี่มันคนละ feel เลยค่ะ
อ่ะเราชอบพี่แบบไหนอะครับ ไหนบอกบอกพี่สิ
ไม่รู้หมวยรับแจ้งความก่อน ว่าไงจะทำอะไร
ตำรวจเนี่ยน้องผมไปจบปูนมาเนี่ยในรถเนี่ย
ขอเช็คบัตรนะคะ
ไหนคันไหนพี่คันไหน
คันนี้ในนี้ในนี้เนี่ยน้องน้องก๊อฟเนี่ยน้องก๊อฟอยู่ในรถเนี่ย
มา ไปพร้อมพร้อมไปแคทพร้อมเปล่าไป
ไหนคนไหน
ขอท้าสอนอขอท้าสอนอ
<laughs>
กับข้าวเร็วกับข้าว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
คาดเบลยังคาดเบลยัง คาดแล้วนะโอเคไป let's go ยาฮู เฮ้ยเฮียมันยิงยางกูไวจังวะไอสัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหใจเย็น แม่งยิงยางกูซะไวจัดเลย กี่ล้อแล้ววะสองสองเปล่าวะ พังไอ้เหี้ย แค้นอีกแล้วว่าคนดู ไอ้เหี้ยละแคสกูโดนจับปะเนี่ย เข้าไปโดนจับนี่จบเลยนะ แล้วเมื่อกี้ขับหลุดด้วยนะ ถ้าไม่แคสอะ เมื่อกี้ตำรวจหลงแล้วจริงๆอยู่อยู่ตรงสะพานอะหลงแล้ว เมื่อกี้ขับเลี้ยวเข้าไปจอด ในโรงเหล็กก็หลุดแล้วอะ <coughs> เซ็งว่ะ แล้วขออีกเทคไป กลัวเขาจะบอกว่าถ้าผมให้เฮียหลง มันจะแบบว่าคนอื่น คนอื่นเขาอาจจะมองแบบว่า มันแบบไม่เท่าเทียมกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรครับจับก็จับ เดี๋ยวค่อยไปเล่นใหม่ก็ได้แค่ปูนเอง แต่เยอะนะเอาจริงอ่ะหลายถุงอยู่นะเมื่อกี้ ในก๊อฟน่าจะมีสามถุง ในตัวผมอีกสิบเอ็ดถุง อ่า หมื่นห้าหมื่นหกอ่ะ แล้วก๊อฟกูไปไหนวะนะ โน่นอยู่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 โน่น เออมีแคปซี่ผมก็มีปะผมไม่มีเนี่ยผมเก็บไปแล้วมีใบกระท่อมด้วยโอ้โหจะจะจะซวยอะไรขนาดนี้
<laughs> ไม้วิ่งหนีไหมแต่ผมวิ่งตามวิ่งหนีไหม
มอบไปดีกว่า
ถามพี่หลงถามพี่หลงเลยเมื่อกี้พี่หลง
เอาไหม วิ่งวิ่ง
อะไรอะ
ทิ้งผมใช่ไหมถามพี่หลง
อะไรนะ
บอกพี่หลงทิ้งผมใช่ไหมเหลือเหลือผมคนเดียวตอนนี้ผมโดนลุมบอกพี่หลงลุม
<laughs>
โดนกระชากอะดิกระชากไม่พักเลย วันนี้วันนี้โดนโดนกระชากกันบ่อยปะผมสามสี่รอบติดแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ค่อยโดนครับ
ผมโดนรอบหนึ่ง
เอาแค่ยืนจกปูนเฉยๆก็โดนอ่ะ
อ๋อพี่พี่หลงมันมันจะเป็นมันมันจะแคสใช่ไหม
ใช่
พี่เออพี่หลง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 ตัวตัวเกมอันใหญ่ลงใหม่ครับลงใหม่อีกรอบ
โหโหลด
โห
ใช่แคสก็แก้
โหลดนานอยู่นะ เดี๋ยวค่อยคืนนี้แล้วกันค่อยแก้
บอกเลยโคตรนานนะ
วิ่งไหมคุณก๊อฟวิ่งไหมคุณก๊อฟลองวิ่งไหมวิ่งหนีพวกผมไหม
อ่าเอาเด ก็เอาเด
ให้ไปก่อนด้วยอ่ะให้ไปก่อนด้วย
สิบวิสิบวิสิบวิอ่ะวิ่งเลยวิ่งหนีผมไปเลยสิบวิไปเข้าบ้านดูถ้าคุณก๊อฟเข้าบ้านดูไว้ได้รอด
เออเอาดิ ก๊อปไม่เอาพี่เอานะ
ไปแล้วไปแล้ว
เร็วคุณก๊อฟวิ่ง
กูวิ่งไปเอาน้องเลย สิบเอ็ดถุงไอ้เหี้ยใครจะอยู่ก็อยู่ กอล์ฟวิ่งมา สเก็ตไม่น่าได้มั้งเขาบอกให้วิ่งอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกวิ่ง เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ ขอเก็บของในในตัวก่อน สิบเอ็ดถุง ฮ่าฮ่า ไม่ไหนแล้วอ่ะ ตายเหรอ เดี๋ยว
ความไข่วะ
อันนี้เคสเคสเดียวกันปะเนี่ย
ใช่พี่กระโดดหมด
ไม่แล้วไม่สลบอ่ะ
เอาไป
ตกมาจากสะพานครับ
แล้วกอล์ฟอ่ะกอล์ฟอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย
เอาลุยแล้วเอาลุยแล้ว
ตามกันหมด
ใครเป็นคนนำอ่ะ
กอบน
ดีจริงๆ สภาพ
ข้างบนอ่ะก๊อปก๊อปกดกดเรียกหมอครับ
อันนี้เขาโดนจับป่ะแล้วโดนจับเดี๋ยวพี่ไปอาเจลเขา
ไม่เดี๋ยวให้เขาติดคุกสักหนึ่งนาทีไหมให้เขาลองดูติดคุกไหมเฮียหลง
ฮ่องกงเหรอ
ใช่ใช่
ฮ่องกง เอาตู้ปลา
ไม่ไม่ต้องปรับอะไรก็ได้ครับ
ฮ่องกงตู้ปลาไกลดิ
ปรับตามปกตินะครับ ปรับตามปกติเลย
เขามีของใช่ไหม
เขามีของเหรอพี่
เอ่อน่าจะมีแล้วไปกับพี่อ่ะมีอยู่แล้ว แล้วค่าปรับมันลดไม่ได้ไงใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยใส่มาที่ผมก็ได้ค่าปรับอ่ะ
ได้ได้ ขออนุญาตไปทำความดีที่สอนอนะครับคุณก๊อฟขออนุญาตนะ
ใส่มาที่ผมเลย ให้ผมขับพาน้องไปไหม
เฮ้ยโอ้โหไปหมดแล้วเนี่ย
ก๊อฟ
เมื่อกี้เนี่ยผมไปส่ง
สอนอไปทางไหนวะก๊อฟ เบล น้องชาย เจอสอนอครับเจอสอนอครับเดี๋ยวผมพาน้องไปครับ เบลเบลเบลน้องชาย กูว่าไม่น่าถึง หายไปอีกเลย เบลหลุดอีกแล้วเหรอ ก็บอกไปกับตำรวจดิ เอาไงไปคันไหนก็
ไปคันไหน
นี่คันนี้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 ขึ้นมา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 รัดเบลก่อน อ่ะรัดเบลก่อนรัดเบลก่อน รัดยัง หูดับหรือเปล่า
แล้วแล้วครับ
โอเค
ไหม
อ่ะ
เสร็จไหมว่าสิฮะ
น้า
โอ้ยลิ้นเปี้ยมาแล้วเหรอ
มาแล้วเหรอ
ลงมาลงมาลงมา เดี๋ยวเขาสอนอไปหล่อๆเลย บอกผมมามอบตัวครับ
เด็กเริ่มมา
ไหนไหนไหน
อย่าต่อยกัน
เราไปแยกกันไหม
มาคุณก๊อฟเชิญครับเชิญทางนี้ครับคุณก๊อฟเชิญครับ
เยอะมาก
เต็มแล้วอ่ะก็มีใครอีกอ่ะ
หนึ่งสองแปดแปดครับ
บางมันเฮียบางมันรัก
เชิญครับเข้ามา ทางนี้ครับคุณก๊อฟทางนี้ทางนี้
เรียบร้อยครับ
อ่ะ เป็นไรเดี๋ยววิ่งไม่หยุดเลยสายไหม
นายอินสิงโตขออนุญาตค้นตัวครับ
ครับ
โอ้โหขออนุญาตปูนสี่ถุงนะครับ
เดี๋ยวเขียนสำนวนแป๊บครับ
ครับ
โอ้จกซะเยอะเชียวขออนุญาตปรับสี่พันครับ
ครับผม
นี่นี่นี่ใส่ค่าปรับที่ผม
เอาไม่เอาไปทันแล้วเฮียหลงโทษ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 
เดี๋ยวผมโอนเดี๋ยวผมโอนให้เขาเอง
ตรงไหน
ขออนุญาตจำคุกนะคุณก๊อฟ
เต็ม
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวพี่รอหน้าสอนอก๊อฟ
โอ้โหคุณก๊อฟ
ครับ
ก๊อฟมีแคปซีด้วยนะ
แคปหมูหรือเปล่า
ไปคนตัวอีกรอบนึงนะ
อ่า ครับ สี่
ไม่น่าไม่ไม่ได้ล็อกมั้งครับไม่รู้เหมือนกันนะ
สี่ต้องยึดนะครับผิดกฎหมายนะคุณก๊อฟ
ได้ ได้ครับ
โอเคขออนุญาตจำคุกนะครับ
วันนี้มีดราม่าให้เสพด้วยว่ะทุกคน
ครับผม
พี่หลงสวัสดีครับ
กูไปอีกแล้ววันนี้
แค่นี้ก็
อยู่คุกใหญ่นะ
ไม่ไหวอ่ะวันนี้เล่น จี ที เอ ไม่น่าได้แล้วมั้งเนี่ย
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the